ไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจะให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้
ครับสวัสดีครับครับผมอยู่กับผมครับจังสือผิงนะฮะตู้ฟักไข่ตาไทยๆวันนี้มาส่ง ลูกค้านะครับที่ตำบลฝั่งแดงนะครับอำเภอนากลางนะจังหวัด
อุดร
หนองบัวลำภูครับผมนะครับ
เอ้ยหนองบัว
ก็จะ สาธิตวิธีการใช้ให้ลูกค้าฟังนะฮะเพื่อคลิปนี้ลูกค้าจะได้กลับมาดูนะว่าวิธีการใช้งานเนี่ยแบบไหนนะครับ มาเริ่มกัน นะครับเครื่อง 2,000 ฟองนะครับผมมันจะมีการใช้งานก็จะมี2ระบบต้องบอกก่อนว่ามี2ระบบที่ทำงานอยู่เนี่ยคือระบบเครื่องควบคุมหลัก นะฮะ เดี๋ยวแนะนำวิธีการแยกหลักกับสำรองก่อนนะครับคือตัวเนี้ยที่ทำงานอยู่เป็นหลักนะครับผมติดป้ายไว้นะฮะหลักก็คือเราต้องดันขึ้นบน ส่วนเบรกเกอร์ตัวเนี้ยที่ผมทำไว้เนี่ยไม่ได้ผิดนะครับ คือการปิดกับเปิดอยากให้เป็นตำแหน่งเดียวกันเลยต้องกลับหัว นะครับก็ตัวนี้คือหลักนะฮะพอดีเพิ่งเปิดเครื่อง ถ้าจะใช้สำรองก็กดลงครับผมกดลงมาครับถ้าใช้สำรองนะฮะ นะครับ สำรองผมจะใช้เป็น STC นะครับ สำรอง ในกรณีที่เครื่องหลักมีปัญหานะฮะสมมุติพักไปเลยมีไข่เต็มเนี่ยแล้วก็ตัวนี้มันขึ้นเลข8หรือเครื่องมันค้างหรือเครื่องมันดับเรากดมาตรงนี้ได้นะ control ได้เหมือนเดิม แต่ไม่มีความชื้นอย่างเดียวครับผมนะฮะแต่ก็ยัง control อุณหภูมิได้นะเป็นหลักแล้วก็ส่วนตัวนี้ผมตู้นี้ผมรับประกัน1 ปี ถ้าตัวนี้เสียเนี่ยก็แจ้งผมส่งให้ภายใน2 วัน ไม่เสาร์อาทิตย์นะครับ2 วันก็คือจัดส่งได้ก็เปิดตัวนี้ใช้ก่อนนะฮะประมาณ2 วันของมาปุ๊บก็มาเปลี่ยนนะวิธีการเปลี่ยนก็โทรหาผมไม่ยากนะครับก็ ส่วนตรงนี้นะจะเป็นไฟบอกนะฮะ การทำงานของตู้นะฮะจริงๆมันมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วครับแต่พอดีอาจจะด้วยหลายวัยนะฮะทั้ง อายุมากสายตาจะมองไม่เห็นตัวหนังสือผมเลยขยายให้ตรงนี้ครับนะฮะที่ไฟแดงคือเป็นไฟฮีเตอร์นะ ตัวนี้บ่งชี้บอกว่าฮีเตอร์กำลังทำงานอยู่นะส่วนตัวกลางเป็นระบายความร้อนพัดลมระบายนะฮะถ้าพัดลมระบายความร้อนดังข้างหลังตัวนี้แดง ส่วนตัวนี้สำคัญมากนะฮะ ตู้ที่ใช้หัวพ่นหมอกนะครับ นะฮะ ก็คือถ้าตัวนี้มันไม่แดง นะฮะตัวนี้ไม่แดงแสดงว่าหัวพ่นหมอกไม่ได้ทำงานถ้าตัวนี้แดงหัวพ่นหมอกถึงทำงานนะสังเกตถ้าหัวพ่นหมอกพ่นไอมาตัวนี้ต้องแดงแต่ถ้าตัวนี้ไม่แดงแสดงว่าเครื่องไม่ได้สั่งให้หัวพ่นหมอกทำงาน ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ นะฮะก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยน ตัวหลัก ครับตัวนี้ก็คือชุดเนี้ยเป็นของ สำรองหมดเลยนะครับส่วนตัวหลักจะมีตัวนี้ตัวเดียว นะก็หน้าเครื่องนะครับ ต่อไปเป็นภายในครับผม
คือเราเวลาเราเปิดก็เปิดตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวเดียวครับเป็นสวิตช์ตัวเบรกเกอร์ตัวเดียวที่สำหรับเปิดเครื่องซื้อใหญ่
ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยว
ตัวนี้เกี่ยว ตัวนี้คือไฟส่องสว่างครับผม
ไฟ ไฟในตู้แล้วตัวนี้
แต่ตัวนี้ไม่เกี่ยวผมไม่ได้ต่อคือระบบพัดลมผม ครับเดี๋ยวจะเปิดตู้ดูนะครับ
ไฟจะส่อง
ใช่ ก็ อันนี้คือ rack นะมันจะมีช็อกเก็ตตรงนี้นะช็อกเก็ตตัวนี้เป็นตัวต่อมอเตอร์กับไข่
จ้ะ
ระวังทุกครั้งที่เรา rack ออกใส่ถาดถอดตัวนี้ครับไม่งั้นจะขาดนะมอเตอร์มันจะกลับแบบนี้นะ นี่ครับ
อ๋อ
ก็ก่อนเราจะเอามาใส่ เราปรับให้ตรงๆอย่างนี้ครับป่ะถ้ามันปกติมันจะเอียงครับมันจะเอียงซ้ายเอียงขวา
จ้ะ จะเอียงของมันเอง
ใช่มันจะเอียงอัตโนมัติ2 ชั่วโมง1 ครั้งครับ
แล้วเวลาเราเอาไข่ใส่เราก็กดตัวเดิม
ใช่แล้วกดลูกศรขึ้นเคยใช้อยู่เนาะถ้าเคยใช้ก็โอเคกดลูกศรขึ้นคือมันเอียงก่อนเราออกมาใส่ไข่ก็ตั้งตรงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่ไข่ให้ดู
จ้ะ ตรง
ตู้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาถาดใส่ข้างในนะครับ
จ้ะ
เสร็จนะฮะปิดเครื่องเลยครับผมเพราะใส่ไข่ก็จะปิดเครื่องเลยครับแล้วก็ดึงตัวนี้นะฮะช็อกเก็ตตัวนี้ ดึงออกมานะครับมีฟันอยู่โอเคทีนี้ถ้าเราทำคนเดียวไม่ยากครับ เลื่อนตามรางมานะครับ แช่ไว้ครับไข่ถาดตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ไข่รอไว้เลยนะครับเริ่มจากถาดล่างก่อนนะครับเวลาใส่ มันจะค่อนข้างยากเอียงนะฮะ แล้วก็ หมุนนะใส่ร่องครับ นี่ครับ มันก็จะหนักหน่อยครับผมหรือว่าจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เอียงใส่
เอาไข่ใส่ก่อนแล้วก็
ใช่ใส่ก่อนครับผมให้ใช้เวลากับตู้ได้ น้อยที่สุดนะอุณหภูมิ ครับผมการใส่ไข่ เริ่มจากด้านล่างนะฮะเราฟักด้านล่างเราจะใส่เพิ่มเราก็ นะใส่จากด้านบนนะครับ ที่เราถนัดนะครับ โอเคอย่างนี้ นะเสร็จก็ดันเข้าไป แค่นี้ครับผม น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ10 กว่าโล20 โล แหลกเปล่านะครับก็เสร็จแล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปมันมีเขี้ยวอยู่กับตรงนี้ครับ ดันเข้าเลยครับโอเค แค่นี้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เสียบเข้าไป ดันกลับได้เอียง มันจะเอียงอยู่อย่างนี้
จ้ะ
ค้างอีก2 ชั่วโมงก็เอียงกลับมา
จ้ะ
ครับผม
เวลาที่มันร้องเรากดตัวไหนมันจะหยุดร้อง
ตัวล่างครับตัวล่างครับ
อ๋อ
ตัวกดตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
มันไม่ตั้งตัว ยังไม่เปิดเครื่องโอเค ก็ การใช้งาน มีความชื้นอีกครับ อันนี้คือการทำงานก็ไม่ยากนะครับ
จ้ะ
ต่อไปคือความชื้นนะครับ ความชื้นตัวนี้มันจะมีถังน้ำถังใหญ่ผม จัดให้อยู่ด้านหน้าเพื่อจะเติมง่ายนะครับถังตัวนี้มันจะเติมเข้า ถัง เติมเข้าถังความชื้น2ถังนะฮะทั้งตู้เกิดด้วยตู้หลักด้วยนะฮะ คือถังเดียวกันนะครับการทำความชื้นเราทำได้ทั้งฮีตเตอร์ กับพ่นหมอกแต่หน้าร้อนถ้าอุณหภูมิสูงหน้าร้อนเนี่ยเน้นให้ใช้พ่นหมอก พ่นหมอกเนี่ยสามารถที่จะใช้2ตัว3ตัวก็ได้ถ้าความชื้นไม่ถึง นะครับเพราะตู้มันใหญ่ก็ ตู้เกิดก็ผมก็ให้พ่นหมอก2ตัว
จ้ะ
2ตัวคือการทำคือฟักเป็ดมันใช้ความชื้นเยอะนะฮะ ส่วน น้ำจะอยู่ข้างนอกตู้ทั้งหมดนะไม่ในตู้ไม่มีมันจะมีพัดลมลืมบอกครับมันมีพัดลม ครับตู้เล็กตู้ใหญ่มีพัดลมนะ นี่ครับ พัดลมตัวนี้นะ ถ้าเครื่องสั่งทำความชื้นนะครับสั่งไฟตัวนี้แดงพัดลมตัวนี้ต้องดูด
จ้ะ
จะดูดความชื้นจากกล่องนะเข้ามาปกติมันก็ดูดอยู่แล้วครับตัวใหญ่ก็ดูดอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้มันก็ดูดขึ้นมาได้เร็วขึ้น ถ้าความชื้นสั่งทำงานจะเร็วขึ้นเพราะตอนนี้ยัง แป๊บเดียวมันสั่งแล้วมันมีไอหมอกเข้ามา
ความชื้นเท่าไหร่คะ
ความชื้นผมตั้งไว้70สำหรับตู้ฟักธรรมดานะฮะครับผม ครับ
70ถ้าความชื้นขึ้นได้ ตัวนี้ต้องแดง
ใช่อันนี้ต้องลด
จ้ะ
มันเครื่อง XM เนี่ย มันจะ-5ไม่ถึง ถ้ามันโหลดลงมาที่เราตั้งไว้70โหลดลงมาถึง65เนี่ยเครื่องทำงาน ดันขึ้นมาถึง70ตัดนี่รอลดลงมาถึง65มันจะทำงานอยู่นะครับนะครับโอเค ส่วนตู้นี้ผมมาตั้งไว้ที่75
ไฟมันจะขึ้น
75ดูชุดแรกก่อนถ้าชุดแรกออกปกติปล่อยมันถ้าชุดแรกออกมาแล้วมันรู้สึกมันจะแห้ง นะขนมันแห้งๆแล้วก็ปรับความชื้นขึ้นมาเป็น80นะ แต่ทีนี้ผมมีเทอร์โมวัดมาแล้วมันค่าตัวนี้มันค่อนข้างแข็งเลยตั้งไว้75ก่อนครับผม ก็ตู้เกิด ก็จะมี นะครับ จะมี ก็ ใส่ได้ถ้าเป็นไก่ประมาณใกล้ๆ1,000 ฟองถ้าเป็นเป็ดเนี่ยก็ประมาณ700กว่าฟองครับผม
เอาวางเรียงเรียงเลยใช่ไหม
วางเลยครับถ้า อายุประมาณ28วันเนี่ย ไก่โทษครับเป็ดบาบาหลีเนี่ย28วันเอามาเลยครับเอามาใส่ได้เลยใช่
เอามาใส่ตรงนี้เลย อ๋อ
มันรอออก
ครับ
เอาออกจากตู้นั้นมาใส่ตรงนี้เลย
ครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มารอออก
ส่วนฟิวส์ตรงนี้นะครับอยู่จุดเดียวกัน ฟิวส์
ไฟฟิวเหมือนกัน
นะครับ ใช่ปัญหาฟิวส์เนี่ยมันจะมีปัญหาช่วงฝนตกไฟกระชากมันจะดับถ้าการเอาเราสังเกตว่า
จ้ะ
ฟิวส์ขาดหรือเปล่า เราสังเกตไฟในตู้ไม่มาสักจุด ดูที่ฟิวส์เลยครับ โอเค ก็ มีอะไรสงสัยไหมครับ
อันนี้ ปิดเปิดตัวนี้ใช่ไหม
ปิดเปิดตัวนี้ครับผมครับอันนี้เป็นไฟส่องสว่างครับ
อ๋อปิดเปิดตัวนี้ นี่ไฟส่องสว่างเฉยถ้าเราปิดก็ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ไฟมันก็จะส่องสว่างอยู่
ใช่นั้นต่อตรงครับผม
อ๋อ
ต้องดึงปลั๊กออก ถ้าเราไม่ใช้ดึงปลั๊กออก
ถ้าเราไม่ใช้ก็ถอดปลั๊กออกมา
โอเคผมจะบอกระบบผมการทำงานเนี่ยเดี๋ยวจะงงคือตัวเนี้ย ทุกตู้มีพัดลมตัวใหญ่ ของผมมีตัวเล็กในการดันอุณหภูมิคืออย่างนี้ครับ มันมีตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ยมันจะหยุดตามฮีเตอร์นะครับแต่ก็ยังมีตัวเล็กที่ยังทำงานตลอด
อ่า
นะเสียงดังๆอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันดับมันก็ยังมีพัดลมตัวเล็ก
จ้ะมีพัดลมตัวเล็ก
ชี้ดูตัวอย่างดูตัวใหญ่ อันนี้เป็นพัดลมตัวใหญ่4ตัวนะครับตัวนี้4ตัวนี้มันจะหยุดตามฮีเตอร์
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ทำงานตลอดนะครับ ทำงานตลอดคืออย่างนี้ครับอธิบายง่ายๆทำไมต้องออกระบบนี้นะครับคืออย่างนี้ครับ <coughs> การทำงาน ค้าฟักไข่เป็ดเนี่ยความชื้นต้องใช้ความชื้นสูงนะครับปกติผมจะให้ทำงานตลอดอุณหภูมิจะดีมากเลยแต่ความชื้นโดนดันออก จากพัดลมตัวหลักเนี่ยพอความชื้นเข้ามาปุ๊บข้างหลังระบายโดนดันออกดันออกการสะสมความชื้นเลยได้น้อยทีนี้การแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือเราหยุดพัดลมตัวใหญ่ไม่ให้ทำงานความชื้นดันเข้ามาก็จะสะสมในนี้ได้เพิ่มมากขึ้น
จ้ะ พื้นก็อยู่ในนั้น
ใช่เพิ่มมากขึ้นแล้วมันมีตัวเล็กตัวเล็กมีหน้าที่อะไรคือการหมุนเวียนอากาศให้ลูกเป็ด
จ้ะ ตัวเล็กคือระบายอากาศหมุนเวียนอากาศเข้ามาแต่
ใช่ให้
ออกซิเจน
ตัวใหญ่มันจะหยุด
หยุดใช่ถ้าอุณหภูมิได้นะครับ
จ้ะ
37.5 เนี่ยตัวใหญ่หยุดตัวเล็กก็ทำงานตัวเล็กทำงานเนี่ยทำงานเพื่อดึงอากาศภายนอกเข้ามา
ปกติ
ให้ลูกเป็ดมีออกซิเจนในการหายใจ แต่ถ้าเราหยุดหมดเลยนิ่งเลยนะครับความชื้นมาเยอะเลย แต่ออกซิเจนที่ลูกเป็ดอ่ะมันหายใจเหมือนคนอยู่ในห้องไม่มีอากาศก็อึดอัดนะฮะการทำงานเป็นอย่างนี้นะครับ
จ้ะ
โอเค
แล้วตัวนี้ถ้าเวลามันร้อนจะปิดตรงไหน
เหมือนกันครับ
อ๋อปิดตัวนี้ก่อน
เครื่องตัวนี้ต้องบอกว่า XM mini กับ XM ตัวเดียวกัน แค่มันไม่มีสวิตช์มาให้นะฮะ หน้าจอการปรับเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันเลย นะครับ
เหมือนกันหมด
ก็กดเหมือนกันจะ ครับผม
มันจะไม่เอียงไม่อะไร
ตัวนี้ผมมาตั้งอยู่ที่ 37.0 นะฮะ
จ้ะ
เป็นการมาเกิดนะฮะอุณหภูมิต้องลดต่ำ
น้อย
ความชื้นต้องเพิ่มสูง เพื่อที่จะให้มันเกิดได้ออกง่ายการแยกตู้เกิดกับตู้ฟัก จะมีผลดีอย่างนี้นะครับ
แต่น้ำตัวนี้เราใส่ถึงไหนเนี่ย
น้ำตัวนี้เราใส่เต็มได้ตลอดเลยครับผมนะฮะ
เราใส่ไว้
เพราะมันถ้าเราเปิดเครื่องใช้ มันจะไหลความชื้นมันระเหยออกมันก็จะไหลตามท่อผ่านลูกลอย
จะไหลของมันเองเลย
ใช่ของมันเองอัตโนมัติครับ
ไหลของมันเองอัตโนมัติเลย
ครับ
คือเราต้องเอาไว้แบบนี้
ครับ
แล้วไอ้พวกนี้ก็คือปลั๊กตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้เราสามารถเพิ่มได้ ถ้าความชื้นไม่ถึงกรณีหน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยทุกคนเคยใช้จะรู้ว่าความชื้นจะหาย เพราะอุณหภูมิไอ้ตัวนั้นความชื้นภายนอกมันจะต่ำแต่ตอนเนี้ยความชื้นออกมาสบายเลยมันเป็นช่วงหน้าฝน
จ้ะ
จะ50ไปปลาย50หน่อยๆคือฟักได้สบายครับตรงนี้ถ้าเจอแต่ละฤดูมันไม่เหมือนกันครับ
เหมือนกันถ้าเราปรับเราจะปรับยังไง
ความชื้นใช่ไหมครับ
จ้ะ
ความชื้นถ้าเราปรับเหมือนทั่วไป XM นะคือกดเส้นหนึ่งครั้งนะครับ เส้นหนึ่งครั้งตัวเป็น T พิมพ์เล็กแล้วกันนะฮะ T พิมพ์เล็กเนี่ย มันจะเป็นค่าบ่งบอกของอุณหภูมินะขึ้นไป37เราสามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ที่เราต้องการถ้าเป็นความชื้นกดโอเคหนึ่งครั้งครับ
จ้ะ
นะเป็นตัว S 2ตัวนะฮะแล้วก็สามารถที่เลื่อนขึ้นลงอย่างจะขึ้นไป80กดขึ้นเลยครับนะ แล้วกดโอเคออกหน้าจอปกติตั้งที่80แล้ว นะครับ
ตั้งอุณหภูมิ
ครับผม
อันนี้ตั้งกลับมา ตั้งกลับมา
ยังไงนะ
ไม่ของจริงก็ตั้งมาแค่70 75
เอาน้ำไหลเนี่ย อ๋อ ปรับไปหน่อย โอเคครับ
จ้ะ คือตั้งไว้ให้ละ
ใช่ครับ
ตัวไฟตัวนั้นก็จะเป็น
มันจะเป็นพ่นหมอกขึ้นมา
คนหมอกขึ้นมา
ครับผม ครับอันนี้ระดับน้ำยังต่ำอยู่ต้องปรับลูกร้อยหน่อย
จ้ะ
มีอะไรสงสัยไหมครับ
ก็ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่ายังไงก็ให้ ลูกส่ง
ได้เดี๋ยวส่งคลิปให้ได้ครับได้ครับก็มีอะไรก็เบอร์โทรตามนี้ได้เลยครับผมนะครับ
อันนั้นมาให้
ติดต่อก็มีไลน์แล้วก็ถ้ามีเครื่องมีปัญหาเนี่ย เสียงเตือนอะไรก็ช่างถ่ายรูปหน้าจอให้ผมดูหน่อย
จ้ะ
นะครับหน้าจอถ้าเป็นไม่ได้หน้าเครื่องเลยก็ได้ครับผม
จ้ะ
จะได้รู้ว่าเครื่องรุ่นนี้นะฮะแล้วมีปัญหาแบบนี้
จ้ะ
ผมจะได้มองที่ตรงจุดเลย
จ้ะ
นะครับถ้าโทรไปเนี่ยบอกเครื่องนู้นนี้ผมต้องมานั่ง <laughs> มันมีหลายรุ่น
ก็จะวิดีโอคอลหาเลยถ้าเครื่องมีปัญหาเพราะว่ามีไลน์แล้ว
ได้ได้ ได้ ได้ได้ครับได้ครับ
ว่าตรงนี้มีปัญหานะ
ได้ครับได้ครับ ก็ถ้าเห็นภาพเราจะคุยได้ตรงจุด
จ้ะ
ครับผม
อันนี้คือพัดลมอันนี้คือความชื้นถ้าความชื้นได้ตัวนี้จะแดงขึ้น
ถ้าเครื่องสั่งทำความชื้นนะฮะตัวนี้จะแดง
จ้ะ จ้ะ
นะครับตัวนี้เป็นหลักเลยครับที่คนบอกจะแดงเนี่ย คือตัวนี้ต้องแดงครับผม ครับก็ไม่มีอะไร
อันนี้ที่ตรงนี้ได้
ก็ที่เหลือคือการ คอยดูแลความสะอาดนะฮะ ลูกค้าจะบอกหลายๆคนว่าทำไม <laughs> ฟักแรกๆออกดีหลังๆออกไม่ดีนะฮะคือความสะอาดครับผมถ้าเรา สักชุดสองชุดเราเคลียร์ทำความสะอาดเนี่ย
จ้ะ
เชื้อโรคมันไม่มีไม่สะสมมันก็จะทำให้ครับผมออกดีครับ
ไข่นี้ก็เราเช็ดเข้าได้เลยเนาะ
ได้เลยครับก็
ไม่ต้องใส่น้ำยาอะไรนะ
ครับตู้ใหม่นี่ไม่ต้องลงน้ำยานะครับ
เพราะว่าเรา
ถ้าครับผมถ้าจะฆ่าเชื้อ
เอาผ้าซุปน้ำเอาอะไรเช็ด
ก็จริงๆแล้วครับผมใช่ครับเช็ดที่ไข่แล้วก็ถ้าทำความสะอาดตู้ก็ตู้นี้น่าจะไม่สกปรกเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้เกิดในนี้
จ้ะ
เราเกิดในนี้ตู้นี้ต้องทำความสะอาดคือยกแผงมาแล้วก็มาขัดจัดขัดอะไรก็ได้ครับเพราะน้ำเมือกอะไรมันจะไปอุดตันรูตะข่ายแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อโรคขนนี่ตู้นี้จะเยอะครับผม
ดูจะเยอะอันนี้คือแค่เราเอาไข่ใส่
ใช่ ใช่จะไม่ได้สกปรกอะไร นอกจากอาจจะมีไข่เน่าไข่แตก ครับผม
ถ้าเวลาไข่เน่าเราจะรู้
ไข่เน่าเราส่องดูเชื้อเราก็รู้แล้วครับ
อ๋อ
ส่องดูเชื้อเนี่ยมันจะมีรอยแตก ของไข่ คือป้าได้ส่องดูเชื้อไหมครับ
ส่องละแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อ๋อ
มันจะบอกวิธีฮะ
แล้วเดี๋ยวผมแนะนำครับผม โอเคนะครับถ้าอย่างนั้นผมนะฮะขอหยุดคลิปแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ
จ้า